สวัสดีค่ะร้านพี่ส้มเองนะคะส้มซัมมิทมือสองค่ะ วันนี้เราเอาวิดีโอมาให้ดูนะคะเป็นงานซัมมิทมือสองของแท้นะคะสินค้าจากญี่ปุ่นนะคะอันนี้จะเป็นงานสีดำเป็นรุ่นลิลลี่นะคะ นี่ตัวอย่างสินค้านะคะ ตอนนี้สีดำนะคะก็จะมี หลายไซส์นะคะ85 90 95 100มีนะคะคุณลูกค้า งานสวยสีดำตัวนี้จะเป็นงานเกรด A เลยนะคะ สวยมากเลยสนใจทักมาได้เลยนะคะ สีดำตอนนี้ 3,500 บาทนะคะแล้วก็จะมีรุ่น สีม่วง อิออนนะคะ สีม่วงอิออนตอนนี้เหลืออยู่แค่ ชุดเดียวเลยนะคะมีกางเกงไซส์122ใหญ่สุดนะคะ 3,000 เป็นงานมีแถบนวดด้านในนะคะเป็น long girdle ตัวนี้นะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็น bodysuit นะคะงานสวยมากเลย 4,300 ลดเหลือลด 5% นะคะตัวนี้นะคะ งานสภาพค่อนข้างจะใหม่นะคะ 80% นะ ส่วนกางเกงดำเหลือไม่มากนะคะเหลือไซส์ไม่มาก แต่ถ้าเป็นสีอื่นนะคะ bodysuit สีอื่นชมพู ครีม นะคะก็จะเป็นราคา 2,800 นะคะอันนี้ไม่ใช่ซัมมิท นี่นะคะแต่ถ้าเป็นแดงนะคะแดงตอนนี้ก็จะขอปรับราคาขึ้นมานิดนึงเพราะว่าต้นทุนมาแพงมากนะ ลองดูนะคะชมพูเทาครีม bodysuit ราคาไม่แพงสีสวยแล้วก็มีทุกไซส์นะคะ มีทุกไซส์เลยนี่จะเป็นงานซัมมิทมือสองนะคะ ส่วนมากจะเป็นรุ่นลิลลี่กับรุ่นลิลลี่โบเก้ไอรุ่นลิลลี่21นะคะ ไซส์มีตั้งแต่เล็กสุดจนถึงใหญ่สุดเลยนะคะลูกค้ายังไงก็ทักทายกันมานะคะ สวยค่ะเรามีเป็นร้อยๆชุด แล้วก็จะเป็น งาน กางเกงนะคะนี่ลิลลี่ ชมพูครีมเทานะคะ นี่กางเกงจะเป็น 1,800 นะคะไม่แพงส่วนอิออนสีน้ำตาล ก็มีนะคะยังไงก็ทักทายกันมานี่ สีน้ำตาลนะคะสวย 3,300 อันนี้จะเป็นไซส์82นะคะ งานสภาพสวยมากเลย แล้วก็ของท่านชายเราก็มีนะคะยังไงก็ทักทายกันมานะคะ 0635922363 นะคะ แอดไลน์มาหาเราก็ได้ JOMJAI 2521 นะคะ ร้านเราสินค้าสวยซักสะอาด ปราศจากเชื้อโควิดนะคะ มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ